อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แฟนสเปอร์ใจคอไม่ดี แมดดิสันใช้ไม้ค้ำหลังเกมสยบแมนยู เจมส์ แมดดิสันกองกลางสเปอร์ส่อแววได้รับบาดเจ็บอย่างน่าเป็นกังวล จากเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านเผด็จศึกแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยม สองศูนย์ ซึ่งอดีตสตาร์เลสเตอร์ถูกจับภาพได้ว่าเดินออกจากสนาม โดยสวมรองเท้าบูทป้องกันและใช้ไม้ค้ำ แมดดิสันถูกสเปอร์ดึงมาเสริมทัพเมื่อซัมเมอร์ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์และร่ายเพลงเตะได้เป็นที่ถูกใจสาวกสเปอร์ รวมไปถึงเกมล่าสุดที่กำราบผีแดง สำหรับเกมที่ว่านี้ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก อยู่ในสนามได้ครบ เก้าสิบ นาที แต่หลังจบเกมสกายสปอร์ตเผยภาพแสดงให้เห็นว่าแมดดิสันออกจากสนามแบบกระโผลกกระเผลก ชนิดต้องสวมรองเท้าบูทและใช้ไม้ค้ำ โดยมีคนถือกระเป๋าสัมภาระเดินตามหลัง ต่อสถานการณ์ดังกล่าวคาดว่าแมดดิสันจะรับบาดเจ็บในช่วงท้ายเกม จากจังหวะปะทะคู่แข่ง ซึ่งหากเจ้าตัวเจ็บหนักก็จะเป็นปัญหาสำหรับทีมดังแห่งกรุงลอนดอนแน่นอน กระนั้นก็ดีรายงานเผยต่อไปว่า อังเก้บอสโคกู กุนซือของสเปอร์ไม่ได้หนักใจถึงปัญหาดังกล่าว เนื่องจากเชื่อกันว่าแมดดิสันสวมรองเท้าบูทและใช้ไม้ค้ำเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนเท่านั้น เชลซีพอใจที่จะเก็บโคโน่กอลลาเกอร์และเทโวชาโรบาให้อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นนี้ แม้มีความสนใจจากหลายสโมสร สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่ามาริโซ โปเชติโน่กำลังรับมือกับการบริหารจัดการทีมในฤดูกาลนี้ที่มีขนาดใหญ่มาก โดยพอใจที่จะเก็บกอลลาเกอร์และชาโรบาเอาไว้เป็นตัวเลือกของทีมในซีซั่นนี้ กอลลาเกอร์ได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสรพรีเมียร์ลีกและต่างแดน เพราะมีการคาดการณ์ว่ากองกลางทีมชาติอังกฤษจะหลุดเป็นตัวสำรองในทีมของโปเชติโน่จากการเสริมทัพอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะแดนกลางที่มีมอยเซสไคเซโดกับโรเมโอลาเวียย้ายเข้ามาใหม่ แม้กอลลาเกอร์จะถูกส่งลงตัวจริงในสองเกมแรกของฤดูกาลใหม่ แต่ด้วยผลการแข่งขันที่ไม่ดี และการใช้เวลาปรับตัวของสองนักเตะใหม่ จึงเชื่อว่าเด็กปั้นของสโมสรจะหลุดไปเป็นตัวสำรองในไม่ช้า ขณะที่ชาโรบ้า นักเตะวัย ยี่สิบสี่ ที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและกองกลาง ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรที่พร้อมยื่นข้อเสนอยืมตัว แต่โปเชติโน่ก็ไม่มีปัญหาหากต้องเก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกในทีมต่อไป อย่างไรก็ตามเชลซีจะเปิดรับฟังทุกข้อเสนอที่มีมาถึงกาลาเกอร์และชาโรบ้า โดยพร้อมที่จะปล่อยตัว หากมีข้อเสนอที่ดีพอ จนกว่าตลาดซื้อขายจะปิดทำการในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ เจมี่ เรดแนปอดีตกองกลางลิเวอร์พูลมั่นใจว่ามอยเซส ไคเซโดจะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังที่เปิดตัวเกมแรกอย่างน่าผิดหวัง แข่งวัย ยี่สิบเอ็ด ลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมที่บุกไปแพ้กับเวสต์แฮม โดยเจ้าตัวเป็นคนที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษช่วงทดเจ็บ นำมาซึ่งประตูปิดท้ายของคู่แข่ง ไกเซโดไม่ได้ลงเล่นเลยตลอด หกสิบ วันที่ผ่านมา และคุณสามารถเห็นปัญหา มีเพียงผู้จัดการทีมที่รู้ว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ และแน่นอนเขายังไม่พร้อม เขาจะดีขึ้น มันคงจะต้องมีแต่ดีขึ้นแหละ เพราะเกมแรกมันลงเอยด้วยการทำให้ทีมเสียจุดโทษไปแล้ว นัดต่อไปเชลซีจะกลับไปเล่นในบ้านรับมือกับลูตันทาวน์ในวันศุกร์นี้ จอห์นแม็กกินกองกลางกัปตันทีมแอสตันวิลล่ายกย่องฟอร์มของทีมตัวเองในเกมเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ วิลล่าออกสตาร์ทฤดูกาลในสัปดาห์ก่อนด้วยการแพ้นิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อห้า แต่คืนฟอร์มได้ในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากการทำประตูของแม็กกิน ดักการ์ดลุย ดิออนเบลลี่ และจอห์นดูแลน สัปดาห์ที่แล้วเป็นงานหนักมากสำหรับเรา นิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าเรา และหลายทีมจะไปที่นั่น และเจอสถานการณ์เดียวกัน เรายังมีเอมี่บุนเดียที่ได้รับบาดเจ็บ ไทโรนมิงก็ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งส่งผลกระทบครั้งใหญ่ มันยากที่จะดึงตัวเองขึ้นมาจากสิ่งนั้น แต่มันก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อพวกเขา เรากระหาย เราหัวเสียจากสัปดาห์ที่แล้ว เราเจ็บปวด เราเป็นทีมที่ดี เรามีช่วงปรีซีซั่นที่ดีมาก สัปดาห์ที่แล้วเป็นการพ่ายแพ้ แต่เราก็ทำได้ดีมากในสัปดาห์นี้ เราพยายามพลิกและสถานการณ์ ก็เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เราน่าจะยิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ